ค่ะเสื้อที่ไปวัดหรือว่าเสื้อออกงานทำบุญนะคะ หรือว่างานแต่งนะคะ สีต่างๆนะคะของของที่ร้านมีมานะคะ เหมือนที่เปรี้ยวใส่นะคะ เสื้อตัวนี้นะ มีอกสามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็สี่สิบสี่นะคะค่ะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นหางปลานะคะ ใครที่ไม่ชอบเปิดก้นนะ ก็มันจะเป็นหางปลานะ แล้วก็มันทำให้เราดูมีเอวขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ สวยมากๆนะคะ มีหลายสีในรอบนี้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสีนะคะ ลืมเพื่อลืมเอาสีแดงมาจริงๆมีสีแดงด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวแนะนำแค่นี้ไปก่อนนะ ของที่เพื่อใส่เป็นสีขาวนะคะ สั่งได้เลยนะคะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาททุกตัวนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ บาททุกไซส์ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเริ่มจากสีแรกนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ ตัวนี้เป็นเขียวอ่อนนะ ถ้าใครสั่งให้สั่งเป็นเขียวอ่อนนะ ทุกตัวจะมีหางปลาให้นะคะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเขียวเข้มนะ เขียวเข้มนะคะ สวยมากนะคะ เขียวเข้มนะ เขียวเข้มนะ และด้านหลังจะเป็นหางปลาทุกตัวนะคะ สวยมากๆค่ะ เขียวเข้มนะ จ้ะนี่เป็นเขียวเข้มนะคะ สวยมากเลย ด้านในมีซับนะคะ ไม่ต้องกลัวโปนะคะ มีซับให้นะคะ ต่อไปนะคะ สีดำมีคนหาสีดำอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ สีดำนะมีสามหก สามแปด สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็สี่สิบสี่นะคะ ลายสวยมากๆนะคะ สีดำนะ สีดำนะจ้ะแล้วด้านหลังก็เป็นหางปลาเหมือนที่เพื่อนใส่ทุกตัวนะคะ สวยมากเลย ต่อไปนะคะ เป็นสีโอรสนะ สีโอรสนะคะ สีโอรสนะจ๊ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสีส้มนะ สีส้มก็หากันเยอะนะคะ ตอนนี้นะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ใครหาสีส้มนะคะ ผ้าดีมากๆนะคะ เป็นงานฉลุเนื้อนิ่มนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าซักไปแล้วเนื้อจะหดหรือว่ามีปัญหานะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ ต่อไปเป็นสีเหลืองนะคะ ตัวนี้เป็นเหลืองอ่อนนะ เป็นเหลืองอ่อนนะคะ เหลืองอ่อนนะจ๊ะ ราคาแปดร้อยเก้าสิบบาท ต่อไปเป็นสีฟ้า โอเค สีฟ้าสวยมากๆนะคะ สีฟ้านะ ฟ้านะจ๊ะ ต่อไปเป็นสีม่วงค่ะ สีม่วง สีม่วงก็สวย สวยมากเลยนะคะ สีม่วงนะคะ ลายดูลายใกล้ๆนะคะ ผ้าฉลุตัวนี้งานจะดีมากๆนะคะ แล้วก็มีซับด้านในทุกตัวนะคะ มีซับให้อย่างดีนะ ต่อไปเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ สีชมพูอ่อนนะ ชมพูอ่อนนะคะ จ้ะ ทุกตัวเป็นคอปาดนะคะ ปาดไม่ลึกนะ ปาดไม่ลึกนะคะ เห็นไหมเป็นคอปาด แล้วก็แขนตัวนี้เราจะเรียกแขนกระปุกนะ แขนประมาณข้อศอกนะ ไม่ได้สั้นมากแล้วก็ไม่ได้ยาวมากนะคะ ใส่แล้วดูไม่อ้วนนะคะ ตัวนี้นะ แล้วด้านหลังมันจะขอดให้แล้วก็เป็นหางปลา มันจะทำให้เรามีเอว แล้วก็ติดสะโพกให้นะคะ ใครที่ไม่ค่อยมีสะโพกหรือไม่อยากโชว์สะโพกนะ สามารถใส่ตัวนี้ได้เลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามานะคะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดผ้าสวยๆจากทางร้านนะคะ แล้วก็หรือใครติดต่อไม่ได้สามารถโทรเบอร์โทรด้านบนนี้เข้ามาดูของจริงได้ที่ร้านร้านเราอยู่ที่จังหวัดตรังอำเภอห้วยยอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ